สวัสดีครับวันนี้ปีจะมาทำแอปเปิลนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำมีอะไรบ้างครับ
มีไม้บรรทัด
มีไม้บรรทัดต่อไปเป็นอะไรครับ
ดินสอ
มีดินสอ แล้วต่อไปอะไรครับ
กรรไกร
กรรไกร ต่อไปเป็นอะไรครับ
กระดาษ
กระดาษสีอะไรครับ
สีแดงครับ
กระดาษสีแดงและอีกอันหนึ่งคืออะไรครับ
อีกอันเหรอ
อีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคืออะไรครับ
คืออะไรอ่ะแม่
คือเทปกาวนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะมี
เทปกาว
เทปกาว กระดาษสีแดง แล้วก็กรรไกร ดินสอ แล้วก็ไม้บรรทัด
มา
ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ
แม่ลองแบบไหนก่อนอ่ะ
ขั้นตอนที่1พับกระดาษให้เป็นครึ่งก่อน ดูทำตามที่แม่สอนนะ เป็นแบบนี้ใช่ไหม พับครึ่งหนึ่ง พับให้มันเท่ากันแบบนี้ พับมาให้เท่ากันแบบนี้ ดูครับแบบนั้นแหละ แล้วก็รีดตรงกลาง ดูก่อนว่ามันเท่ากันหรือเปล่า ใช่ แล้วก็รีดตรงกลาง นี่ ทำแบบนี้นะ รีดตรงนี้ รีดตรงนี้ค่ะ รีดให้มันเรียบๆ ทำแบบนี้เลย รูดแบบนี้ รูดแบบนี้ พับกระดาษให้ได้แบบนี้ ต่อไป
ก็ใช้กรรไกร
แม่จะมีพิมพ์ รูป แอปเปิลไว้ให้ แล้วก็เอาพิมพ์รูปแอปเปิลมาวางทาบลงไปแบบนี้ แล้วก็วาดรูปตามรอยนะ เพื่อที่จะตัด น้องพีวางแบบนี้ แล้วน้องพีก็วาดตรงเส้นขอบนะ ใช้ดินสอ
กิน
วาดตามเส้นขอบมา ถนัดไหม ถ้าไม่ถนัดก็สลับฝั่งแบบนี้
หนูไม่ได้
โอเค เริ่มจากข้างล่างมาก็ได้ อย่าให้มันเลื่อนนะ ใช้ดินสอในการวาดลากเส้นเพื่อที่จะตัดตามแบบ ไปขีดขึ้นข้างบน ขีดไป โอเค หลังจากที่เราวาดได้แบบนี้แล้ว เห็นไหม เราวาดตามเส้นแบบนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วเราจะใช้กรรไกรตัด น้องพีได้ฝึกฝนใช้กรรไกรมาแล้ว ใช้กรรไกรตัดได้
ตัดตรงไหนอ่ะ
ตัดตามรอยเส้นนะครับ โดยอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ ตัด ใช่ ตัดตามรอยไปเลย ต่อไปตัดด้านล่างด้วย ด้านล่างที่มีรอยที่เราวาดไว้เห็นไหมครับ ตัดตามรอยด้านล่างด้วย ตัดให้โค้งตามรอยที่เราวาดเลยนะ โอเค เมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้
ไม้บรรทัด
ลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะน้องพีลองกางออกดูซิว่าเป็นรูปอะไร เป็นรูปผึ้งไหม มีลักษณะคล้ายแอปเปิลไหม เราก็ทำแบบนี้ไว้จำนวน 20 แผ่นนะคะ
แม่ต่อไปไม้บรรทัด
ต่อไป อ่ะเมื่อเรามีแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใช้กาวสองหน้าติดแบบนี้นะคะ3จุดก็คือด้านหน้าดูนะน้องพีต้องติดด้านหน้า1 2แล้วก็ตรงกลางอีก1อ่ะโดยใช้เทปกาวในการติดนะ อ่ะแกะเทปกาวออกมาแล้วตัดนิดนึง ตัดเทปกาวแค่นิดเดียว นิดเดียว โอเคต้องใช้กรรไกรด้วยความระมัดระวัง อ่ะต่อไปเดี๋ยวแม่จะบอกว่าให้ติดตรงไหนนะ ตำแหน่งที่เราจะติดมีอยู่3จุดนะอ่ะดูตัวอย่างที่แม่ติดไว้ให้ดู น้องพีดูตัวอย่างสิ ไหนแม่ติดตรงไหนบ้าง
1 2 3
โอเคติดสติกเกอร์3จุดนะอ่ะติดเลยอ่ะตรงไหนบ้างจุดที่1ข้างบน ต่อไปจุดที่2อ่ะแม่ตัด
หนูทำเอง
หนูทำเองได้โอเค จุดที่1ติดด้านบนอ่ะ ตัดนิดเดียวพอนะคะไม่ต้องใช้เยอะ โอเคแปะด้านล่างแปะด้านล่างตรงนี้นะ
แม่
ถูกต้องอ่ะต่อไปชิ้นที่3เปิดมาตรงกลางแล้วแปะตรงนี้ อ่ะใช้กรรไกรตัด
ระวังตัดมือ
ระวังตัดมือ ตัดเล็กกว่านั้นลูกค่ะ
ต่อไปด้านที่สอง
ต่อไปอันจุดตรงนี้ค่ะตรงนี้นะ ปึ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมต่อมาเรามีแบบนี้3ชิ้นแล้วเราก็จะเริ่มประกบนะโดยการแกะสติกเกอร์ด้านบนออกก่อนอ่ะ แกะสติกเกอร์ด้านบนออกก่อน2แผ่น
แม่
ครับนั่นแหละโอเคอันนี้ทิ้งได้เลยอันนี้ไม่มีกาวแล้วเราก็แกะอันนั้นต่อ
อันนี้อยู่ข้างล่างเหรอ วางค่ะ
แกะสติกเกอร์ได้แล้วใช่ไหมต่อไปเราเอาแผ่นอันนี้แกะออกมาเยอะเกินกาวไม่ติดเลย
ทิ้ง
อันนี้นะแผ่นที่เราแกะใช่ไหมเราจะเอาอีกแผ่นหนึ่งที่ยังไม่แกะมาวางทับลงไปเข้าใจไหมวางทับลงไปให้มันตรง แบบนี้นะ ปึ๊บนี่2ชิ้นมันก็จะติดกัน ต่อไปเปิดมาแกะตรงกลาง แกะตรงกลางแล้วก็ประกบเข้าหากัน
กาวติดแล้ว
ใช่ครับแล้วก็แปะประกบเข้าหากัน โอเคมีสติกเกอร์ตรงไหนที่ยังไม่แกะคือตรงนี้ใช่ไหมทำเหมือนเดิมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะแกะด้านบนแล้วก็เอาแผ่นต่อไปไปวางติดโอเคไหมครับ
โอเค
ไหนลูกแปะ ใช้ดินสอแกะสติกเกอร์นี้ลูกเอาให้มันมีกาวเหลืออยู่นะเวลาแกะออกต้องให้กาวเหลืออยู่อ่ะ ใช้นี่นะแบบนี้นะ ใช้นี้แกะออกปุ๊บนี่โอเคแล้วเอาแผ่นนี้ไปวางปิดทับลงไปเหมือนเดิมเหมือนขั้นตอนที่หนูทำวางให้เท่าๆกันนะตรงยัง กดลงไป ต่อไปเปิดไปแกะกาวแผ่นกลางนี่แผ่นนี้ก็ยังไม่แกะกาวแผ่นนี้เราแกะกาวเลย เราติดไปเรื่อยๆประมาณ20แผ่น
มีกาวแหละ
เสร็จแล้วก็ปิดเลยครับแปะให้มันติดกัน
เอาตรงนี้ยังไม่
ตรงนั้นยังไม่แกะแกะออกแล้วก็ทำเหมือนขั้นตอนที่หนูทำเลย
ทิ้ง
ต่อไปก็ประกบแปะเข้าหากัน แปะได้ยัง
ได้แล้ว
ต่อไปแกะด้านบนแล้วก็เอาแผ่นนี้ไปติด
หนูจะแปะเองไม่ต้องช่วย
โอเค
เสร็จแล้ว
แปะตรงไหม
ตรง
ถ้าแปะตรงเอาแผ่นต่อไปแกะอีกลูกครับแกะอีกแล้วก็เอาแผ่นนี้ไปวาง
แล้วแกะข้างในด้วยเหรอ
ใช่แกะข้างในด้วย
ข้าวเหนียวหนึ่งนะ
กาวเหนียวหนักใช่ไหม
ใช่ ติด
แล้วก็เอานี้ไปวางทับครับวางให้มันตรงกันนะ เก่งมาก
ต่อไปก็แกะ
ต่อไปก็แกะแล้วก็วางทับเหมือนเดิมโอเคไหม นี่นะคะวางทับซ้อนกันไปเรื่อยๆใกล้เสร็จแล้วครับ
ใกล้ติดแล้วเหรอ ถ้ามัน ว่ายังไม่ตื่นนอนก็นอนไปก่อนใช่ไหม
ใช่
ถ้ายังไม่ตื่นนอนอ่ะ
ใช่ครับ แปะให้ตรงนะ วางของให้ตรงก่อนแล้วดูขอบด้วยครับดูขอบด้วยขอบฝั่งเนี้ย
เอากล้องนี้นะ
กาวเหนียวแกะต่อ
มันยังไม่ติดนะ
กาวออกด้วยใช่ไหม แกะปึ๊บแกะข้างล่างด้วย แกะนี้ไปวางครับ
วางขอบให้ตรง
วางขอบให้ตรงนะ
หนูเอาดินสอนะ
หนึ่งชิ้นครับ
ต่อไปก็ ไม่ติดแล้ว ลูกแอปเปิ้ลหนูลองจับมาแม่
ของหนูเสร็จแล้วเอามาต่อกับแม่นะแกะ เดี๋ยวแป๊บนึงเราต้องเมื่อทำแบบนี้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเอามาประกบกันนะ ดูนะคะเมื่อเราติดไปได้ประมาณ20ชิ้นแบบนี้ นะคะแล้วเราก็เอาไป
แล้วไม้มันตัดนำมาใหญ่
ไม้บรรทัดเอามารีดอันนี้แบบนี้นี่อันนี้ติดตรงกลางหรือยังตรงกลางยังไม่ได้แกะแกะตรงกลาง แกะได้ไหมแม่ช่วยมันไม่มีเล็บใช่ไหม ติดมาคราวนี้เอาฝั่งนี้ประกบมา
อ้าวยังไม่เอาออก
ดูดิ ประกบมา
หนูทำเอง
แล้วก็ประกบ
ประกบ
ประกบยัง
ประกบ
ติดมา
แม่
ครับตรงไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะรอแม่ก่อนดูสิ ต่อไปแล้ว
แม่ต้องลองยังไม่แกะ
ยังไม่แกะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเอาแปะฝั่งนี้ก่อน
สูงมาก
สูงมากระวังตกเก้าอี้ใช่ไหม แบบนี้นะแล้วเราก็เอานี้วางให้ตรงใช่ไหม
หนูแกะให้
แกะ
เอาไม้
ดูซิว่ามันใกล้เคียงลูกแอปเปิ้ลหรือยัง อันนี้ยังไม่แกะตรงกลาง
หนูทำให้ หนูจะรีบ
ไม่ต้องรีบแล้วลองจับดูซิประกบกันดูซิอุ้ยใกล้เคียงลูกแอปเปิ้ลยังเฮ้ยเหมือนไหมสวยไหมน้องพีจับตรงนี้ไว้นะ
หนูอยากทำอีก
อยากทำอีกใช่ไหมเดี๋ยวแปะตรงนี้แกะตรงนี้ แกะตรงนี้ แกะได้ไหมครับ
หนูแกะได้
ดินสอแกะออกหนูไม่มีเล็บไง โอเคข้างล่างด้วย
มือเล็ก
ต่อไปจะเป็นการประกอบลูกแอปเปิลแล้วนะ ดำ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 จะเป็นลูกแอปเปิลไหมมาดูกันนะคะ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวดูซิว่ามันติดไหม อุ้ยสวยไหม
แม่ลองปล่อย
เสร็จแล้วเอาวางให้ดูหน่อย จับแบบนี้เอาวางใส่มือให้ดูหน่อยโชว์ลูกแอปเปิลหน่อย เสร็จแล้วนะครับนี่คือลูกแอปเปิลนะครับ
แกะกาวหมดแล้ว